เมื่อช่วงเย็นของวันที่ 8 สิงหาคม 2561 ที่มูลนิธิบ้านครูบุญชู เพื่อเด็กพิเศษตำบลภูตาหลวงอำเภอสัตหีบ กลุ่มพี่น้องไบเกอร์สปริงเกอร์หนองปรือพัทยานำโดยกลุ่มกันแมนและพี่น้องสองล้อไบเกอร์ในเครือพันธมิตรต่างได้ร่วมกันนำสิ่งของไปมอบให้กับมูลนิธิรวมทั้งได้ร่วมกันจัดเลี้ยงอาหารเย็นให้กับเด็กๆโดยในวันนี้ทางด้านผู้ใหญ่ใจดีคณะสองล้อไบเกอร์ได้นำข้าวผัดและขนมมาจัดเลี้ยงให้กับน้องๆด้วยสำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้ทางกลุ่มสองล้อไบเกอร์สปริงเกอร์พัทยาหนองปรือได้เลือกที่จะมาจัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารเย็นและมอบสิ่งของให้กับมูลนิธิบ้านครูบุญชูนั้นเนื่องจากมูลนิธิแห่งนี้อยู่ในถิ่นทุรกันดารและมีเด็กพิเศษที่อยู่ในการดูแลของมูลนิธิกว่า 70 คนทางมูลนิธิต้องอาศัยผู้ใหญ่ใจดีที่จะคอยเข้ามาช่วยเหลือเนื่องจากทางมูลนิธิก็มีงบประมาณไม่เพียงพอในเรื่องของรายจ่ายและที่สำคัญที่สุดในกิจกรรมครั้งนี้เพื่อทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในเดือนแห่งวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหามหาราชินีบรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มทั้งผู้ให้และผู้รับก่อนที่ทางมูลนิธิจะได้กล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มาเยือนมอบไออุ่นให้กับน้องๆในวันนี้
กลุ่มเรามีทางกิจกรรมของทางพัทยาก็คือ มีกลุ่ม biker แล้วก็กลุ่มกันแมนครับที่ว่าได้รวมตัวกันที่ทุกกิจกรรมเราได้รวมกันมาตลอด และวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีก็ได้มาที่บ้านครูบุญชู แล้วก็รู้สึกจะมาหลายครั้งแล้วล่ะแล้วก็มามอบของให้แก่น้องๆของเราที่ได้ขาดเหลือยังไม่พอก็ยัง รู้ว่าทางบ้านครูบุญชูยัง ขาดแคลนก็ไม่คือคุณครูท่านได้ สู้ด้วยตัวเองมาตลอดครับคือเราก็ได้รู้ข่าวตรงนี้มาก็ได้มีโอกาสหาช่วงเวลาถ้าว่างๆก็จะมากันเรื่อยๆครับมาดูแลกันเรื่อยๆ ก็นำอาหารเครื่องดื่มยารักษาโรคเสื้อผ้า มาให้น้องๆของเราครับก็มาวันนี้ก็มาเลี้ยงอาหารเย็นให้น้องๆช่วงเวลานี้4 โมงเย็นก็เวลาแล้วก็เวลาพักผ่อน ให้น้องเป็นอาหารมื้อดีที่สุดให้น้องๆของเราครับ
เรารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากนะคะที่เราได้รับความร่วมมืออย่างดีจาก กลุ่มสองล้อนะคะใช้คำว่าสองล้อเลยมาโดยตลอดนะคะเราภูมิใจมากที่ทุกคนให้ความเมตตากับเด็กๆที่นี่ ขอบคุณทุกคนที่ได้ให้โอกาสนะคะลูกๆของเรา ได้มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้มีอาหารอันแสนอร่อยสิ่งของต่างๆที่เราขาดเหลือเราก็ได้รับความช่วยเหลือกลับมาตรงนี้มันทำให้ครูเองเนี่ยลดภาระการใช้จ่ายไปเยอะนะคะต้องขอขอบคุณกับกำลังใจที่ได้รวมตัวกันมาจากกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่นั้นไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ใจค่ะถ้าใจเราให้จากเล็กก็กลายเป็นใหญ่ได้ค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับ